มาดูข้อนี้นะครับ มีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป สี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไอ้อย่างเงี้ยสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่อันนี้เขาทำหาสี่เหลี่ยมทั้งหมด ดังนั้นเราต้องนับทั้งหมดอย่างเช่น ถ้านับปกติก็1 2 3 4 5 6 7 8 9ทีนี้เราก็ต้องนับอันนี้ด้วยครับนี่อันนี้ก็นับเป็นอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็นับ ไอ้อย่างนี้ก็นับ หรือว่าอย่างนี้ก็นับ ก็คือนับไปหมดที่เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าเกิดนับปกติก็ใช้เวลานานครับ ทีนี้เดี๋ยวครูจะบอกสูตรในการนับนะครับ กรณีแบบนี้ให้เราเอา จำนวนที่มีตาม เนี่ยตามลำดับเนี่ยเอามารวมกันเลยครับ อันนี้มีอยู่9อัน นี่ครับ9อันก็เป็น1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9สามารถบวกกันได้ตามปกติได้เลยครับผม หรือจะบวกกันเป็นคู่ก็ได้อย่างนี้ อย่างเช่น1กับ9เนี่ย ได้10 2กับ8ก็ได้10 3กับ7ก็ได้10 4กับ6ก็ได้10อีกเหลือ5ตัวเดียว ก็จะได้เป็น10บวก10บวก10บวก10มี14ตัว บวกกันเป็น40ครับ บวก5อีกตัวหนึ่ง เท่ากับ45ครับผม ตรงกับข้อคอควายครับ45โอเคนะครับ